สวัสดีครับผมวันนี้มีอีกหนึ่งคลิปหนึ่งงานหนึ่งเคสนะในงานซ่อมดูแลบำรุงรักษา ระบบเครื่องยนต์นะฮะคันนี้ ไม่ได้เสียอะไรนะแต่ว่า FC นะตามทาง YouTube มานะครับ มาทำการซ่อมบำรุง คันนี้ จะซ่อมบำรุงอะไรบ้างนะ คันนี้นะเบื้องต้นเลย FC บอกว่า อยากจะล้างหัวฉีดนะ ล้างเทสหัวฉีดนะครับเช็คคอยจุดระเบิดนะครับ แล้วก็หัวเทียนเปลี่ยนนะ ถึงระยะแล้วแล้วก็ทำการล้าง นี่ เป็นปีกผีเสื้อนะหรือว่าตำแหน่งลิ้นเร่งตรงนี้นะ ก็สกปรกแล้วนะเดี๋ยวดูด้านในกันนะหลังจากที่รื้อออกมาแล้วว่าจะสกปรก ขนาดไหนนะครับ ไปต่อกับ Nissan Sylphy คันนี้นะ ที่เราถอดออกมา รุ่นนี้จะมีหัวฉีด8หัวนะ1กระบอกสูบนี่จะใช้2หัวนะฮะ นี่นะ1หัวเทียน2หัวฉีดนะครับ ประมาณนี้นะ1หัวเทียน2หัวฉีดนะครับ นะที่ใช้ในรถยนต์รุ่นนี้นะฮะก็ คันนี้ FC มาซ่อมบำรุงนะครับก็เดี๋ยวจัดให้นะ เราจะทำการเทสล้างหัวฉีดนะฮะส่วนหัวเทียนนะผมดูสภาพ ยังกิ๊บอยู่เลยนะ ไม่เปลี่ยนแน่นอนนะ ของแท้หัวหนึ่งหลายร้อยนะในรถยนต์รุ่นนี้นะครับ หลายตังค์อยู่เอาเรื่องนะฮะ ก็ จะเทสหัวฉีดนะล้างหัวฉีดแล้วก็ใส่กลับคืนนะครับแล้วก็ ตำแหน่งปากผีเสื้อนะต้องล้างทำความสะอาดใหม่นะครับ เวลา test นะเวลาจะ test หัวฉีดนะเราก็ต้องทำการล้างก่อนนะ ล้างหัวฉีดนะครับโดยใช้น้ำยาต้ม อันนี้เป็นหม้อต้มนะล้างหัวฉีดทำความสะอาดนะหลังจากนั้นจะมา test ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ล้างก่อนนะครับผม ไปต่อนะครับทีนี้เราจะทำการ test ดูสิ เบื้องต้นก่อนว่าหัวไหนฉีด น้อยฉีดมากนะครับฉีดไม่ดีนะสังเกตว่า หัวนี้มีปัญหานะ หัวที่4นะครับ สังเกตนะ มีปัญหา ตรงนี้นะคือฉีดน้อยกว่าเพื่อนนะครับ2กับ3นะ3กับ2เนี่ยคือ ได้นะ1ก็ยังโอเคอยู่แต่หัวนี้ ฉีดน้อยนะฮะ ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เครื่องยนต์สะดุดสั่นได้นะฮะ อันนี้ก็ต้องแจ้งกันอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้นะผมจะทำการอัดเช็ครั่วหัวฉีดนะครับ นี่นะอัดเช็ครั่วหัวฉีด ก่อนนะว่ามีหัวไหนรั่วซึมไหม หลังจากผม ตวงไว้แล้วนะ ไม่มีนะ หัวฉีดไม่รั่วนะครับ แรงดันอยู่ที่ประมาณ2 บาร์นะครับประมาณ2 บาร์นะ หัวฉีดไม่รั่วนะแต่ว่ามีฉีดน้อย คือหัวที่4นะทีนี้ผมจะเทสอีกชุดหนึ่งนะครับสรุปแล้วเสียกี่หัวกันแน่นะครับใน Sylphy คันนี้นะ อาการไม่ออกแต่เรามีเครื่องมือ test ก็ ช่วยได้นะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับผม ทีนี้ไปดูการฉีดนะฮะไปดูการฉีดของทั้ง4ต้นเลยนะ เครื่องยนต์คันนี้มีบางครั้งนะ FC แจ้งว่าบางครั้งมีแค่บางครั้งนะ มีสั่นนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะลองฉีดดูก่อนนะ ฉีดตวงดูว่าระดับเท่ากันไหมนะครับ หัวสีนะจำไว้นะที่มีปัญหานะ เดี๋ยวเราจะ เทสตวงสัก1 นาทีนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราทำการ ฉีดนะ ให้หัวฉีด ฉีดนะครับสรุปว่า พอๆกันนะฮะ หัวฉีดไม่มีปัญหานะครับผม ฉีดดีนะครับ หลังจากที่ล้างแล้วนะเห็นผลเลยนะครับ หัวฉีดดีนะครับ สรุปว่าผ่านไม่เสียนะฮะหัวฉีดนะครับผม ถ้ารั่วเสียแน่นะแต่ถ้า ตวงแล้วไม่เท่ากันก็ ตอนนั้นอาจจะติดขัดอยู่นะแต่ว่าตอนนี้ ทำการ เทสด้วยการฉีดของเครื่องนะ ตวงออกมา ได้พอๆกันเลยนะครับผม ไปล้างอีกหนึ่งชุดนะครับล้างอีกหนึ่งชุดนะฮะ ก็ ในชุดแรกนะสรุปว่าผ่านนะใช้ได้นะครับ ใช้ได้ มีปัญหาแค่ตัวนี้นิดเดียว ไม่มีผลมากนะ ไม่มีผลเท่าไหร่นะ รอลุ้นอีก4ตัวนะครับ ใช่ คือการฉีดนะครับ คือการฉีด ความเร็วรอบที่ 1,500 รอบนะฮะ ทีนี้ก็จะดู การฉีดเร็วนะ แล้วก็ตวงนะ ว่าฉีดเท่ากันไหมนะฮะ คันนี้จบไม่มีปัญหานะฮะ ฉีดดีนะ ฉีดดีฉีดดีครับ ก็เสร็จแล้วนะเราจะนำหัวฉีดชุดนี้ไปใส่นะครับ กับ คืนเครื่องยนต์นะฮะ ไปต่อไปต่อหลังจากที่เราทำการ เทสและล้างหัวฉีดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เตรียมพร้อมประกอบนะครับ เห็นไหมหัวฉีด8หัวนะ อยู่สูบละ2หัวนะครับ วิศวกรบอกว่า ช่วยประหยัดน้ำมัน ในรถรุ่นนี้แล้วก็ ทำให้อัตราเร่งดีขึ้นนะครับ ที่ทำออกมา8หัวบอกว่าประมาณนี้นะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็ จะประกอบเข้าไปนะครับ ไปต่อนะเราใส่หัวฉีดลงไปแล้วนะมาดูหัวเทียนนะ หัวเทียนนี่ ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับ ดูเขี้ยวนะ เขี้ยวยังดีอยู่นะ ไม่ต้องเปลี่ยนนะประหยัดตังค์ได้อีกนะครับ ตัวนี้เราใส่หัวเทียนเดิมให้เลยนะ ของแท้ด้วยนะฮะเปลี่ยนใหม่ราคาจะแพงอยู่นะตัวหนึ่ง ประมาณ600-700นะใน หัวเทียนรุ่นนี้นะครับ ไปต่อไปต่อนะลิ้นเร่งล้างทำความสะอาดใหม่นะครับ ขาวโบ๊ะ ขาวจั่ว ก็ เดี๋ยวประกอบเข้าไปแล้วมาฟังเสียงกันนะครับ อันนี้ก็เหลือแต่ประกอบ เข้าร่วมไม่ดีนะ เราใส่เข้าไปหมดแล้วหัวคอยเทสเช็คหมดแล้วนะครับ ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ทีมงานสตาร์ทเครื่องยนต์ เอา สักพักหนึ่งนะครับน้ำมันกำลังเดินทางมานะครับ แล้วก็ออกไปหมดทั้งระบบเลยนะ มาเต็มระบบแล้วก็ติดชึ่งเลยนะครับ นิ่งนะ นิ่งกริบเลยติดแล้วนะเครื่องยนต์ คันนี้ ไม่ได้เป็นอะไรมากมายนะคือ FC นำมาซ่อมบำรุงนะดูแลรักษา ระบบเครื่องยนต์หรือระบบน้ำมันนะ แล้วก็ดู เช็คคอยจุดระเบิดเช็คหัวเทียนล้างความสะอาดลิ้นปีกผีเสื้อนะ หัวฉีดใช้งานได้เหมือนเดิมนะล้างทำความสะอาดก็ยืดอายุการใช้งานได้นะครับ ไปดูรอบในรถกันครับ มาดูข้างในกันนะฮะ แวบ ตอนนี้รอบเครื่องยนต์ อยู่ประมาณ1,000 กว่ารอบนะเพราะว่า เครื่องยนต์ยังเย็นอยู่นะ พออุณหภูมิได้เครื่องยนต์ก็จะตกลงอยู่ประมาณสัก800 รอบนะครับ เสร็จแล้วครับกับ Nissan Sylphy อันนี้ มี 4 หัวเทียน 8 หัวฉีดนะครับ เราทำการ test ล้างให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูแลบำรุงรักษาเพื่อไม่ให้รถเกิดปัญหานะฮะ ค่าใช้จ่ายก็ save ลงนะครับ ซ่อมบำรุงตามระยะ เวลาที่กำหนดนะ สัก 40,000 กิโลอย่างเงี้ยใช้ไปสักพักหนึ่งก็ นำมาตรวจสอบได้นะฮะ อย่าปล่อยให้พังนะจนกว่ารถใช้งานไม่ได้อย่างนี้ก็จะเกิด ผลเสียกับรถด้วยแล้วก็เสียเงินในกระเป๋าเยอะด้วยนะครับประมาณนี้นะครับผม ครับผมสำหรับคลิปที่เราทำออกมานะครับได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะก็อย่าลืมนะฮะ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างด้วยนะ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆที่เราทำออกมานะครับวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม จัดจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ